เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ค่ะ วันนี้นะคะครูป๊อกกี้จะใช้เป็นเล่มของวรรณคดีลำนำนะคะ สัปดาห์ก่อนนะคะ ครั้งก่อนเราเรียนเรื่องอดอกสร้อยแสนงามไป จะเป็นบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องกาดำ ส่วนวันนี้เราจะมาขึ้นที่บทที่สองค่ะ บทที่สองมีชื่อเรื่องว่านิทานอ่านใหม่ค่ะ สำหรับบทที่สองนิทานอ่านใหม่นี้นะคะ ก็จะตามชื่อเรื่องเลยก็คือจะมีเรื่องของนิทานด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังนิทานกันด้วยนะคะ เด็กๆ เรามาดูที่หน้าถัดไปกันเลยค่ะ เนื้อเรื่องนะคะจะเริ่มต้นที่หน้าสิบหกค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ เปิดมาดูที่หน้าสิบหก เด็กๆจะเห็นภาพใช่ไหมคะ มีเด็กผู้ชายสองคน ซึ่งผู้ชายตัวโตนะคะ เขามีชื่อว่าเก่งใหญ่ค่ะ ส่วนผู้ชายตัวเล็กนะคะ เขามีชื่อว่าเก่งเล็ก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันค่ะ นี่คือเรื่องของเก่งใหญ่กับเก่งเล็ก และเพื่อนๆของเขา เก่งใหญ่เป็นเด็กชายตัวใหญ่ เก่งเล็กเป็นเด็กชายตัวเล็ก ทั้งสองชอบเล่นสนุกกับเพื่อนๆ เก่งใหญ่ชอบเล่นไล่ล่า เก่งเล็กชอบเล่นซ่อนหา เก่งใหญ่คิดว่าเขาเก่งกว่า จึงไม่ยอมคบหากับเก่งเล็ก เก่งใหญ่อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อยากมีเพื่อนมาก เวลาจะทำสิ่งใดก็อยากให้ใครๆมาช่วยทำ เก่งเล็กอยากเป็นเพื่อนกับเก่งใหญ่ แต่ต้องเสียใจ เพราะเก่งใหญ่ไม่ชอบเก่งเล็ก เก่งใหญ่บอกว่า ฉันเป็นคนตัวใหญ่ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนตัวเล็ก เธอชอบเล่นแบบเด็กๆ แต่ฉันชอบเล่นแบบผู้ใหญ่ เก่งเล็กนั่งร้องไห้ คิดว่าตนเองไม่น่าสนใจ เก่งใหญ่จึงไม่อยากเป็นเพื่อน คุณครูใจดีเดินผ่านมา เห็นเก่งเล็กจึงถามว่า ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อน เก่งเล็กบอกว่า ผมเป็นคนตัวเล็ก ไม่มีค่า ไม่มีใครอยากคบหาเป็นเพื่อนครับ คุณครูใจดีเรียกเด็กๆ มารวมกันที่ใต้ต้นไม้ใบหนา แล้วบอกว่า ครูจะเล่านิทานให้ฟัง เก่งใหญ่ถามว่า วันนี้คุณครูจะเล่านิทานอะไรครับ คุณครูใจดีบอกว่า ครูจะเล่านิทานอีสป เรื่องราชสีห์กับหนู เด็กๆ วิ่งกรูกันมานั่งล้อมหน้าล้อมหลัง ตั้งใจคอยฟังนิทานจากคุณครู เอาละค่ะนักเรียนเราก็มาดูที่หน้าสิบแปดนะคะ จะเป็นนิทานเรื่องราชสีห์กับหนู นิทานเรื่องนี้นะคะ หลายๆคนคงจะเคยฟังหรือว่าได้ชมกันมาแล้วนะคะ ในวันนี้ครูป๊อกกี้จะมาเล่านิทานเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ ในเวลานั้นหนูตัวหนึ่งขึ้นไต่ตามตัวราชสีห์ ราชสีห์รู้สึกตัวตื่นขึ้น กระโดดตะครุบเอาหนูตัวนั้นไว้ได้ ราชสีห์นึกโกรธจะขย้ำหนูตัวนั้นเสีย หนูจึงร้องวิงวอนว่า ข้าพเจ้าขอชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งเถิด อย่าเพ้อฆ่าข้าพเจ้าเสียเลย ถ้าท่านปล่อยข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าจะมิลืมคุณของท่านเลย ราชสีห์หัวเราะแล้วว่า เอ็งตัวเล็กเท่านี้ เอ็งจะมาตอบแทนคุณเราอย่างไรได้ ว่าแล้วก็ปล่อยหนูไป อยู่มามิช้ามินาน ราชสีห์ตัวนั้นไปติดบ่วงแร้วที่นายพรานเขาดักเอาไว้ จะดิ้นรนเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ราชสีห์สิ้นปัญญา ลงร้องครวญครางก้องไปทั้งป่า ฝ่ายหนูตัวนั้นได้ยินเสียงราชสีห์ร้องจำได้ จึงวิ่งมาปีนขึ้นไปบนคันแร้ว เอาฟันแทะเชือกขาด ให้ราชสีห์หลุดพ้นจากความตายไปได้ หนูจึงร้องไปแก่ราชสีห์ว่า แต่เดิมท่านก็หัวเราะเยาะข้าพเจ้า ว่าเอ็งตัวเล็กเพียงเท่านี้ จะแทนคุณท่านอย่างไรได้ มาบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้แทนคุณของท่าน ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมาก ให้เห็นประจักษ์แก่ตาท่านอยู่เองแล้ว นิทานเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นนิทานจากนิทานอีสปนะคะ อีสปเป็นนักเล่านิทานค่ะ ที่โด่งดังมากเลย ฮัลโหลเด็กๆ วันนี้นะคะครูป๊อกกี้มีนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูนะคะ มาฝากเด็กๆ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
วันหนึ่ง ราชสีห์ตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในทุ่งหญ้าในแอฟริกา
ใครนะที่มารบกวนการพักผ่อนของข้า
แล้วหนูตัวนั้นก็ถูกตะปบไว้ด้วยอุ้งมือโตๆของราชสีห์
อ่าฮ่า หนูนี่เอง น้อยไปสำหรับมื้อกลางวัน
ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย ลูกๆอีกเจ็ดตัวกำลังรอฉันอยู่ที่บ้านค่ะ
เจ้าเป็นแม่หนูด้วยเหรอนี่
ใช่ค่ะ หากท่านจะกินหนูที่ตัวเล็กจิ๋วอย่างฉัน ก็คงไม่อิ่มท้องของท่านได้เลย แต่หากท่านปล่อยฉันไป ฉันจะมาตอบแทนบุญคุณของท่านในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน
ฮ่าฮ่า เจ้าว่าเจ้าจะมาตอบแทนข้า หากข้าปล่อยเจ้าไป แล้วเจ้าจะตอบแทนข้าได้อย่างไร ตัวเล็กๆแค่นี้ ฮ่าฮ่า
อย่างไรก็ตาม ราชสีห์ก็ได้ปล่อยแม่หนูลูกเจ็ดตัวนั้นไปด้วยความเมตตาสงสาร ขอบคุณมากค่ะท่านราชสีห์ ฉันจะกลับมาตอบแทนท่านในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน แม่หนูหันมาพูดซ้ำๆก่อนจากไป หลายวันต่อมาราชสีห์ตัวนั้นได้ตื่นขึ้นมาด้วยความหิว มันจึงเดินออกหาอาหารกลางวัน
อืม ได้กลิ่นอะไรหอม
ปรากฏว่ามีเนื้อก้อนหนึ่งดูท่าทางน่าอร่อย ซึ่งเป็นที่มาของกลิ่นนั้น
ๆ เนื้อก้อนโต
พอราชสีห์กระโดดไปที่ก้อนเนื้อนั้น ทันใดนั้นตะข่ายก็ตกลงมา แล้วราชสีห์ก็ติดกับ
เฮ้ย เฮ้ย
ถึงแม้ราชสีห์จะพยายามดิ้นรนไปมา แต่ก็ไม่อาจหลุดรอดออกจากตะข่ายนั้นได้
อ่ะ สภาพข้าน่าอนาถจริงๆ เพราะอยากกินก้อนเนื้อที่วางอยู่ตรงนั้นแท้ๆ เลยต้องมาติดกับดักเช่นนี้
แม้ว่าราชสีห์จะนึกเสียใจกับตัวเอง แต่มันยังไม่พบหนทางออก แต่แล้วแม่หนูตัวนั้นก็ผ่านมาทางนั้นเข้าพอดี พร้อมกับลูกๆ แม่หนูจำราชสีห์ได้ ท่านราชสีห์จ๋า ได้โปรดรอสักครู่ ฉันจะช่วยชีวิตท่าน เพื่อตอบแทนความเมตตาของท่านเมื่อครั้งก่อน ทัน แม่หนูก็เข้าเกาะยึดเส้นเชือกตะข่ายนั้นไว้ แล้วก็เริ่มกัดแทะด้วยฟันอันแข็งแรง และเพื่อจะสอนลูกๆไปด้วย แม่จึงว่า แทะเชือกตามแม่นะ ลูกๆต่างมองเส้นเชือกที่ตนเกาะยึดไว้อย่างหวั่นๆ แล้วก็ช่วยกันกัดแทะตะข่ายนั้นทันทีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้ผู้ที่ไร้อำนาจต่ำต้อยกว่าเรา ถ้าเราให้ความเมตตาปราณีและทำดีแก่เขาแล้ว วันหนึ่ง
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูสนุกกันไหมคะเด็กๆ ต่อไปเลยค่ะ เราไปดูที่หน้า ยี่สิบ จะเป็นเนื้อเรื่องต่อนะคะ ครูใจดีเล่านิทานจบแล้ว เด็กๆก็ยังไม่ลุกไปไหน บางคนนั่งยิ้มพอใจ บางคนนั่งคิดไปตามนิทาน คุณครูใจดีอธิบายเพิ่มเติมว่านิทานเรื่องราชสีห์กับหนูมาจากนิทานของอีสป อีสปเป็นนักเล่านิทานผู้ยิ่งใหญ่ นิทานของอีสปมีคติสอนใจ ให้ข้อคิด ให้เราใช้สติปัญญา ฟังนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูแล้ว ลองคิดดูว่าเธอได้ข้อคิดอะไร เด็กๆช่วยกันคิด ช่วยกันใช้ปัญญา เก่งเล็กก็คิด เก่งใหญ่ก็คิด ทุกคนต่างคิด เก่งใหญ่หันมาสะกิดบอกเก่งเล็กว่า ฉันคิดได้แล้ว เก่งเล็กถามเก่งใหญ่ว่า เธอคิดอะไร เก่งใหญ่พูดว่า เรามาเป็นเพื่อนกันดีไหม เก่งเล็กยิ้มดีใจ เก่งใหญ่ยอมเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว คุณครูใจดี ยิ้มชอบใจ ถามเด็กๆว่า เธอรู้ไหมว่าเก่งใหญ่คิดอะไรได้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้นะคะ ให้ข้อคิดเรื่องอะไรกับเรา เอาละค่ะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ ก็คือเราเนี่ยไม่ควรจะไปดูถูกคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระทำหรือว่าคำพูดนะคะ เราก็ไม่ควร แล้วก็ต่อไปนะคะ คือการที่เราช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ วันหนึ่งนะคะ เวลาที่ถึงคราวเราจะต้องลำบากนะคะ ก็ย่อมจะมีผู้อื่นเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ยื่นมือมาช่วยเราเสมอนะคะ ฝากไว้นะคะ เรื่องนี้ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูป๊อกกี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็ในชั่วโมงหน้านะคะครูป๊อกกี้ก็จะมาขึ้นเรื่องของคำศัพท์ให้ในบทนี้นะคะ แล้วก็คำที่เกี่ยวกับการพูด ความโกรธ แล้วก็ อะไรนะการส่งเสียงใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ครูป๊อกกี้ไปแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ